ินเปลี่ยนชีวิตรายการรูปแบบใหม่ที่ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ร่วมสร้างสารรค์ขึ้นเพื่อก้าวเป็นครัวของโลกสู่ความยั่งยืนและปรารถนาที่จะเห็นทุกคนมีสุขภาพดี โดยเริ่มต้นจากการกินที่ถูกต้องซึ่งเราจะตามติดไลฟ์สไตล์การกินการดูแลตัวเองและเคลียร์ข้อสงสัยของเราซุปตาเ์เซเลบทั้งหลายว่าจะกินยังไงให้ดีต่อสุขภาพพร้อมชวนคุณมาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ให้แซบสุดสีที่กว่าเดิมกับรายการกินเปลี่ยนชีวิตที่จะทําให้คุณรู้ว่าแค่เปลี่ยนการกินคุณก็เปลี่ยนอากาศดีจังเลยนะคะ อยคุณผู้ชมสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการกินเปลี่ยนชีวิตนะคะมาเจอกันกันกบปูเป้เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ค่ะเวลา10โมงเช้าที่ช่อง True for You นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้ปูเป้จะพาคุณไปพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษไปติดตามกันซิว่าแขกรับเชิญของปูเป้ในเทปนี้จะเป็นใคร คุณแอนดี้เข็มพิมุกกินเพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในช่วงกินพลิกโรอร่อยหลุดโรคกับเชฟอีกพร้อมเมนูเร่งฟื้นฟูร่างกายให้สุขภาพดีเกินร้อยมาออกกําลังกายในระยะเวลาสั้นแต่ได้ผลดีสุดๆเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้ไหวกับช่วงฟิตข้ามโรค ได้ยินไหมคะคุณผู้ชมเสียงหล่อๆเหมาะที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของรายการเรามากๆไม่ได้การแล้วเดี๋ยวบุ๊เบะต้องรีบไปตามจบมานะคะตามมาเลยค่ะ้ได คุณดุดขนมปุยฝ้ายอยากจะรู้จังเลยนะคะว่าเขาอ่ะคือใครคุณคุนะคะเอาปุ้แพรสวัสดีค่ะเพื่อนวันนีคุณแอนดี้เข้มพิมุกสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับไม่เจอกันนานแปปีอ่ะแต่ก็รู้สึกดีที่วันนี้แอนดี้ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการกินเปลี่ยนชีวิตซึ่งเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันมีอะไรที่อยากจะถามเยอะแยะมากมายไปหาที่นั่งกันก่อนอากาศร้อนครับใส่แจ็คเก็ตมาทำไมกัน ช่วงกินพลิกโรคมาถึงช่วงเจาะใจคุณแอนดี้เข็มพิมุกกันแล้วนะคะกับช่วงกินพลิกโรคเรามาสอบถามนิดนึงต้องท้าความสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยทราบว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เกิดแบบเป็นจุดวิกฤติพล,พลิกผันให้แอนดี้จะต้องหันมาดูแลสุขภาพแบบจริงจังอ่ะมันทําให้เราจะต้องพักงานพักอะไรไปหลายเดือนเลยใช่ไหมเจ็ดเดือนนะเจ็ดเดือนอต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงวิกฤตในชีวิตที่ว่า เอ๊เราจะกลับมาอยู่ในวงการบันเทิงได้เหมือนเดิมไหม mm hmm. ตอนนั้นก็รู้สึกเครียดเพราะว่าตอนนั้นมือมันไม่สามารถขยับได้เอ็น uh huh. มันหายหมดเลยห้าเส้น uh huh. มันโดนคูดไป uh huh. สลายไปกับถนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนั้นก็รู้สึกเครียดแล้วก็อยู่โรงพยาบาลอยู่ถึงสองเดือนพอมันเกิดปุ๊บแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าพลิกความคิดของเราชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนเลยไหม ก็เปลี่ยนไปเยอะนะฮะการใช้ชีวิตเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมเป็นคนที่ทำงานเต็มที่ปาร์ตี้เต็มที่แต่พอหลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองต้องดรอปรู้สึกว่าเอ้ยปาร์ตี้ก็ต้องลดลงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมผมปรับเปลี่ยนก็คือการนอนเร็วขึ้น play hard work hard แต่<ม>ถึงเวลานอนหลับเต็มที่ที่บอกนอนเร็วขึ้นนนอนกี่โมงสามทุ่มครับสามทุ่มสามทุ่มไม่เกินสามทุ่มครึ่งนี่จะบอกว่าเด็กนักเรียนบางคนยัง <คำ S 2> นอนไม่ได้เท่าแอนดี้อ๋ออย่างนี้ตารางชีวิตของเราก็คือเข้านอนสามทุ่มตื่น ทุกวันับม่วิธีดูแลสุขภาพอย่างอื่นด้วยไหมก็อย่างที่ทราบกันดีว่าแขนผมก็ใช้ไม่ค่อยได้ผมจะเน้นเรื่องของการ push up sit up p u l อัพแล้วเรื่องอาหารการกินแล้วพอหลังจากที่เราพักฟื้นตัวเนี่ยต้องกินโปรตีนเป็นพิเศษไหมเพื่อให้มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันต้องเสริมด้วยโปรตีนเยอะหน่อยเพราะว่ากล้ามเนื้อเราสูญหายไปหมดแล้ว่คือมันข้างนี้มันรีบไปเลยก็เลยต้อง กินทุกอย่างที่เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์จากธรรมชาติหมูอะไรก็แล้วแต่ผักนี่ซัดเต็มที่เลยแล้วอาหารที่แบบกินเป็นประจําทุกวันขาดไม่ได้นี่คืออะไรช้มตำปลาร้าน้ําพริกปลาทูอันนี้คือทุกวันเหรอทุกวันครับคุณทําเองหรือเปล่าเพราะน้ําพริกปลาทูคือไอตัวอ๋อแม่เขาจะรู้ทีนี้แอนดี้อยากจะถามคุณหมอไหมเกี่ยวกับ การที่คนเคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วก็ <Okay. S 2> เปลี่ยนการใช้ชีวิตมาเป็นแบบนี้แบบไหนที่จะโอเคต้องถามคุณหมอซะแล้วละคะ่ะช่วยหน่อยนะคะในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการกินเพื่อซ่อมกับคุณแอนดี้เข็มพิมุกไลฟ์สไตล์ของเขาต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาจัดรายการวิทยุต่อด้วยการออกกําลังกายทุกวนันหลังจากนั้นทํางานต่อจนถึงเย็นและจบวันด้วยการนอนตอนสามทุ่มส่วนไลฟ์สไตล์การกินสิ่งที่น่าสนใจก็คือการกินน้ำพริกปลาทูกับผักลวก และหลีกเลี่ยงของมันเรามาวิเคราะห์กันดูดีกว่าครับว่าไลฟ์สไตล์แบบนี้ส่งผลต่อร่างกายของคุณแอนดี้อย่างไรบ้างงั้นไปถามคุณหมอต้นกันดีกว่าครับ สวัสดีครับพบกับช่วงกินพลิกโลกกับผมหมอต้นเหมือนเดิมนะครับได้ฟังไลฟ์สไตล์ของคุณแอนดี้แล้วนะครับน่าสนใจมากๆเลยครับแต่อย่าลืมนะครับว่าตัวเราก็คือหมอที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นคุณแอนดี้ถือว่ามาถูกทางเป๊ะเลยครับผมหมอจะขอวิเคราะห์เป็น2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของกิจกรรมบําบัดกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารบําบัดครับการที่คุณแอนดี้เลือกนอนตอน3ามทุ่มเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการนอนรอรับนาทีทองเลยครับ เพราะว่าของดีที่เรียกว่าโกรทฮอร์โมนซึ่งช่วยในการซ่อมและเสริมและสร้างร่างกายจะออกมาตอนเที่ยงคืนครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่นอนในตอน4ี่ถึงหทุ่มก็ยังถือว่าทันนะครับแต่ถ้าใครที่นอนเลยกว่านั้นไปแล้วก็อาจจะถือว่าผ่านช่วงนาทีทองที่สําคัญนั่นคือตอนเที่ยงคืนที่โกรทฮอร์โมนออกมาแล้วครับ ส่วนน้ำพริกปลาทูและผักลวกที่ถือว่าเป็นของโปรดของคุณแอนดี้นะครับถือว่าเป็นสุดยอดภูมิปัญญาไทยเลยครับเพราะว่าของดีรวมอยู่ในเมนูเด็ดจานนี้ทั้งนั้นครับเริ่มจากน้ำพริกนะครับที่ถือว่าเป็นอาหารช่วยบำรุงหัวใจและกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดนะครับส่วนเรื่องของผักลวกข้อดีของมันคือการที่ผักเนี่ยครับ เป็นส่วนรวมของวิตามินดีดทั้งหลายนะครับเรียกว่าเป็นอาหารที่รวมวิตามินของดีไว้และวิธีการปรุงด้วยการลวกจะช่วยทําให้คงสารอาหารดีๆเอาไว้เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ยิ่งผ่านความร้อนนานวิตามินก็ยิ่งรั่วหายไปมากขึ้นครับส่วนอย่างสุดท้ายครับประทูของเด็ดเลยครับของโปรดของผมเหมือนกันครับคุณแอนดี้ปลาทูเนี่ยครับมีของดีก็คือ มีตัวที่เป็นโอเมก้า3ซึ่งช่วยในการดับไฟอักเสบในร่างกายเช่นเดียวกับผักต่างๆที่รวมวิตามินดับไฟอักเสบเอาไว้เพราะฉะนั้นจานเด็ดจานนี้ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารที่ฟิลกูดแล้วก็กินแล้วเกรดครับไม่น่าเชื่อเลยคุณชอบดีอ่ะขอบคุณครับทุกตัวที่กินเนี่ยคือมันเหมือนโดนจุดที่เราต้องการกกไม่ว่าวจะเป็นสารอาหารอะไรต่างๆแต่เมื่อกี้ได้ฟังเมนูว่าชอบส้มตำปลารา้า <c oughs> น้ำพริกปลาทูฟังดู <c oughs> แซบ่บๆทั้งนั้นแสดงว่าชอบกินเผ็ดใช่ไหมที่สุด อย่างนี้อยากจะถามอะไรคุณหมอเพิ่มเติมไหมจ๊ะเรื่องเผ็ดเอออยากถามนิดนึงเพราะว่าผมไปตรวจสุขภาพตรวจลำไส้อะไรเงี้ยสองกล้องสองสองสองไปจ้าเอ๊ะปะไปเจอจริงเหรอเจอโพลิปติ่งเนื้อซึ่งติ่งเนื้ออยู่ที่ประมาณนิ้วก้อยเนี้ยประมาณนี้ตอนแรกก็ตกใจถ่ายรายการอยู่คุณหมอโทรมาเลยแล้วก็บอกว่าคุณแอนดี้ครับยินดีด้วยนะครับเราเจอโพลิปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าโพลิปคืออะไรยินดีอะไรขาบอกอ๋อยินดีที่ว่าเนื้อไม่ได้เนื้อร้าย ก็เลยโชคดีไปแต่มันเป็นอย่างนี้คุณหมอบอกว่าเนื้อร้ายหรือไม่ร้ายปล่อยทิ้งไว้เนี่ยสิปียังไงก็เป็นเนื้อร้ายวันนี้ถือว่าโชคดีว่าเราตรวจเนื้องนแล้วยังไงเกี่ยวกับอะไรกินเผ็ดหรอคือคืออย่างนี้เออใช่ผมก็เกี่ยวนะเพราะว่าผมคนกินเร็วกินเผ็ดแล้วก็ไอ้เค็มแมันมีอยู่แล้วมันมากับเผ็ดต้องถามคุณหมอซะแล้วละค่ะทานเผ็ดทานเร็วอาหารร้อนร้อนเนี่ยทำให้เกิดอะไรนะโพลิปส์ติ้งโพลิปส์หรือเปล่าคะ คุณแอนดี้ครับจริงๆแล้วนิสัยการกินเร็วและการกินเผ็ดของคุณแอนดี้เนี่ยครับเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพจริงนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดอาหารไม่ย่อยท้องอืดไม่สบายท้องรวมไปจนถึงกรดไหลย้อนก็ได้แต่ข่าวดีครับว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดเรื่องของโรคมะเร็งโดยตรงอย่างที่เราคิดกันนะครับ ส่วนเรื่องของการกินอาหารเผ็ดแล้วก็การกินอาหารเร็วนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านอื่นๆที่เหมือนกับคุณแอนดี้ด้วยจริงๆแล้วอย่างนี้ครับสาเหตุของมะเร็งในลำไส้นี่นะครับมีความเสี่ยงอยู่หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่กินอาหารปิ้งย่างนะครับรวมไปจนถึงการที่มีท้องผูกอยู่เป็นประจำซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งครับของเรื่องของมะเร็งในลำไส้หรือในทางเดินอาหาร ส่วนที่คุณแอนดี้บอกว่ามีติ่งเนื้ออยู่ในทางเดินอาหารหรือลำไส้ใหญ่นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่จะต้องห่วงแต่ทีนี้เวลาที่มีติ่งเนื้อเนี่ยพยายามสังเกตอาการครับเช่นถ้ามีท้องผูกน้ำหนักลดเบื่ออาหารหลายท่านอาจจะต้องไปส่องกล้องแต่ไม่ต้องกังวลครับนี่คือเทคนิคในการที่จะป้องกันตัวเราจากความเสี่ยงโรคมะเร็งในทางเดินอาหารครับ Oh. ไม่ต้องห่วงแล้วแต่ไอเรื่องที่คุณกินทั้งเค็มทั้งเผ็ดเนี่ยต้องระวังเพราะว่าถ้ากดไหลย,ย้อนเนี่ย <S <S มีสิทธิ์มาเใช่เน่แต่ทีนี้นะคุณหมอเขาก็จะมาบอกฟู้ดชิปสคือข้อแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานอาหารดีๆเ,เสริมสร้างเพราะว่าแอนดี้เนี่ยถึงแม้ว่าโอเคมืออะไรก็ขยับได้แล้วว่าแต่มันจะต้องมีการฟื้นฟตูต่อไปเรื่อยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะมาหาอาหารการที่ จานไหนนะจะสามารถฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อแบบทูอินวันเลยว่าแล้วนะเราก็มีตรวจที่จะมาเสิร์ฟแล้นะคะเขาเรียนเชิญเลยค่ะสวัสดีครับสวัสดีนะคะดูเด็กเสิร์ฟฉันนี่ให้มันน้อยๆหน่อยโอ้โหจะให้ทายอันไหนเนี่ยที่มันฟื้นฟูทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อมวดหมูแรกท่านยาเพิรผักใบเขียว อกไก่หรือเนื้อปลาออาตอบแล้วถึงเวลาที่จะต้องเลือกอเลือกมาสักสองอย่าง,<อ>งี่คิดว่า,อ,าอะไรฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเนี่ยอ,อกไก่อันนี้ไม่ใช่เหรออันนี้ไม่ใช่มั่นใจว่าอกไก่ใช่แล้วผมเมื่อกี้กินถั่วเยอะลเลือกถั่วสรุปเคาะแล้วแอนดี้เข็มพิมุกของเราจะเลือกธัญพืชนะฮะซึ่งอ่ะโหนี่มีการสกรีนให้นี่ปิงิงบิงบิงิงิงถูกหรือไม่คะคุณหมอคะ คราวนี้ก็มาถึงตอนที่จะไขปริศนาอาหารมหัศจรรย์ที่จะช่วยตอบโจทย์อาหารเพื่อการฟื้นฟูกันแล้วนะครับก็จะพูดถึงอาหารเป็น2ประเด็นครับหเลยครับคืออาหารที่ช่วยกระดูก2คืออาหารที่ช่วยกล้ามเนื้อนะครับในส่วนของอาหารที่ช่วยเรื่องกระดูกก็จะแบ่งเป็นแคลเซียมกับแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีในนมและผักใบเขียวครับส่วนอาหารที่จะช่วยบำรุงในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับก็จะเป็นอาหารจําพวกหมูไก่และไข่ครับ ส่วนคำเฉลยอาหารที่มีสรรพคุณแบบ two in one นะครับที่ช่วยบํารุงทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับธัญพืชงาดําเต้าหู้และเนื้อปลาครับเป็นยังไงครับคุณแอนดี้ไม่ทราบว่าทายถูกหรือเปล่าครับทำอะไรเธอออฮะนี่เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้เลยเมื่อกี้คืออกไก่กับธัญพืชคุณไปเาทนายมาคุยกันสรุปแล้วผิดตัวหนึ่งผิดไก่แต่เข้าใจว่าไก่โปรตีนแต่ผมนึ้ว่านี่กระดูกไง 2อย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหรือว่าธัญพืชเนี่ยเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งคุณก็จะได้ฟื้นฟูทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อกินทุกวันก็ดีเออแต่นี้เปลี่ยนบ้างมาเป็นปลาอะไรที่ใหญ่ๆกว่าอยากรู้ไหมว่าวิธีปรุงให้มันเรียดๆเนี่ยจะต้องทําอย่างไรบ้างทาไงตอนนี้ถึงเวลาที่จะมอบกันบ้านให้เชฟอีกแล้วล่ละพบกันช่วงหน้ากับเชฟอีกพร้อมเมนูเร่งฟื้นฟูร่างกายให้สุขภาพดีเกินร้อยกับอร่อยหลุดโรค ตอนนี้นะคะปูบเป้ก็อยู่กับเชฟอีกบันบริบูสวัสดีครับสวัสดีค่ะ,คะกลับมาพบกันในช่วงอร่อยหลุดโลกช่วงอร่อยหลุดโลกคุณแอนดี้เ็มพิมุกค,ค่ะก็อยากจะรู้ในเรื่องของอาหารการกินที่จะช่วยฟืนฟูร่างกายกลับมาได้ฟิตๆก็จะเน้นหลกัหลกๆเป็นปลานะครับแผ่นกาเซียสดอรี่กับงาดำครับ หมอบอกว่าวัตถุดิบสออย่างนี้จะช่วยเรื่องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและกระดูก็็จะจัดเมนูน้ำพริกให้เป็นเมนูน้ำพริกปลาดอรี่งาดำครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับค่ะเราจะตำกุ้งแห้งให้ปดให้มันแตกออกจากกัน ันให้ฟูแเราก็ใช้ครกเดียวกันนี่ตำกระเทียมใส่หอมแดงไปต่อไปก็จะเป็นพริกใส่แบบให้เป็นเล็กขี้17เม็ดนั่นเองหรือที่อยากจะเผ็นหน่อยก็8ดซะ <7. S 1> คุณต้องการให้มันแหลกขนาดไหนคะแหลกเลยครับใส่กระปิไปครับใส่เท่าไหร่คะ3ช้อนโต๊ะเล็กๆใส่ไ,ได้เลยนะสำหรับกุ้งแห้งใส่น้ำตาลครับถ้าหวานก็ใส่เยอะหน่อย เราใส่น้ำมะนาวลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนี้เราจะใส่เป็นน้ำส้มคั้นแทนเขือควงที่เราใส่ไปเล็กน้อยแล้วตำนิดหน่อยใส่ถ้วยเลยครับเราก็จะตกต่งด้วยกุ้งแห้งโรยแล้วก็พิก เ็เสร็จเรียบร้อยนะครับสาหรับส่วนของน้าพริกเดี๋ยวเราจะมาทําส่วนของปลากันครับเราจะนําปลาไปนึ่งแต่เราจะใช้วิธีนึ่งแบบใช้ไมโครเวฟใส่เข้าไปประมาณไม่กี่นาทีเขาสุกครับนี่พันกตริดอรีรใช้ชิ้นหนึ่งก็พอโอเคเข้าไมโครเวฟเลยครับตั้งเวลา5นาทีความร้อนสูงสุดไหมคะใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทาโรยหน้าส่วนกับรอเราจะใส่น้ํามันงาลงไปหอมแน่เลยใส่กระสับลงไปครับ เราใช้ไฟตั้งแต่อ่อนๆได้เพราะว่าเหมือนเจียวกระเทียมมาทำจ<ช>็ค่อยกรอบจากนั้นเราก็จะใส่แป้งเก็ดขนมปังใส่มากใส่น้อยคะใส่มาประมาณสองสามกํเราก็จะปรุงด้วยเกลือไทยงาดําแล้วก็พริกไทยอใส่ไปเลยครับน้อยเกลือกินเค็มหน่อยอปิดไฟราะ,ระวังวนะจ๊ะมันร้อนโอ,โอ้เราก็จะหั่นเนื้อปลา เราจะจัดผักเป็นแบบคำๆเป็นเมี่ยงแล้วเราก็จะนำกัดแก้วก็ <S <S ฉีกไปตามรูปทรงที่เราต้องการเราก็สามารถใส่ผักต่างๆที่เราชอบลงไปได้เช่ชนะแครอทจะได้โอเคก็ใส่แครอทลงไปนะฮะเราก็จะใส่เนื้อปลาคืออาหารมันจะน่ากินหรือเปล่าเนะี่ยมันอยู่ที่การจัดวางจริงๆเนาะแล้วเราก็จะโรยด้วย เกรดขนมปังเพื่อความกรุบกรอบก็จะหยอดด้วยน้ำพริกนะครับก็จะตกแต่งด้วยดอกรังสวยงามจังเลยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูที่ได้มาจากภูมิปัญญาของคนไทยนั่นคือน้ำพริกนั่นเองเสิร์ฟกับปลาดอรี่หรือเรียกว่าเมนูน้ำพริกปลา p a n c คสิสดอรี่งาดำครับ c o o k ิ้งทิปส์คล็ดลับครัวนะคะอ่าสำหรับค o กกิ้งทิปในวันนี้นะครับที่อีกใช้น้ำส้มแทนน้ำต้มงหรือบางคานอาจจะใช้น้ำซุปด้วยซ้ำนะครับ <ๆ S 2> เพราะว่าส้มนี่มีความเปรี้ยวหวานะนะครับมีความหอมอยู่ถ้าเป็นส้มเขียวหวานนี่สีก็จะจัดกว่าส้มซันคิสนะฮะ <ๆ S 2> ก็จะช่วยทำให้กะปิเนี่ยออกสีที่มันสว่างขึ้นแล้วก็จะมีรสชาติที่หอมหวานมากกว่าน้ำเปล่าน้ำจืดธรรมดาที่ใส่ลงไปละลายครับ เทคคนิคคุณผู้ชมอยากจะรู้หลือเกินว่าคุณค่าทางอาหารของน้องปลาแพนกาเซียสดอรี S ่ S เนี่ยมันจะดีมันจะเลิศเหมือนกับชื่อของมันหรือเปล่าแพนกาเซียสดอรี K ่ S S S เนี่ยก็เป็นปลาที่มีไขมันต่ำและโปรตีนสูงแต่ว่าถ้าอยากจะรู้ลึกไปกว่านี้ต้องไปถามนักวิชาการครับมีหลายคนสงสัยว่าปลาแพนกาเซียสดอรี S ่ S S ory, มีประโยชน์อย่างไรบ้างในวันนี้เราจะมาไขาข้อสงสัยกัน กับด s i r รสิริมาพ่วงประพันธ์อาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยีอาหารกันดีกว่าครับปลาแพนกัเซียสดอรี่ในเชิงการค้านะคะก็จะมีการควบคุมคุณภาพที่เหมาะสมใช้ระบบน้ําไหลเวียนนะคะมีการดูแลเรื่องอาหารเพราะฉะนั้นอาหารปลาที่มีการควบคุมอย่างดีจะทําให้คุณภาพของเนื้อปลานะคะมีคุณภาพที่ดีสะอาดปลอดภัยจะมีการตรวจสอบเรื่องความสะอาดทุกขั้นตอนปลาเนี่ย เป็นแหล่งโปรโตีนที่ดีมีกรดอะมิโนแอซิดที่จาเป็นกับร่างกายครบถ้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์ร่างกายเราไม่สามารถสร้างได้แถมยังมีปริมาณไขมันที่ค่อนข้างต่ํานะคะแล้วก็ชนิดของไขมันเป็นชนิดไขมันที่ดีนะคะคือเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว นอกจากนั้นก็คือมีปริมาณคอเลสเตอรอลที่ต่ำด้วยเหมาะแก่ไวทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุเด็กเนี่ยก็จำเป็นจะต้องได้รับปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นปลาเนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่ดีของโปรตีนนั่นเองนะคะไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าปลาแพนกาเซียสดอรีจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์กระสาของคนรักสุขภาพได้เป็นอย่างดี ไม่น่าเชื่อเลยแล้วอ,อีกว่าจะปลาแพนเคสีสดอรี่เนี่ยจะมีกรดอะมิโนที่จําเป็นต่อร่างกาย <c oughs> แล้วไอ้บางตัวเนี่ยร่างกายสร้างไม่ได้เราก็เลยต้องไปหยิบยืมจากธรรมชาติอย่างน้องปลาแพนเคสสดอรี่นี่แหละปลาแพนเ a สีสดอรี่นี่ก็จะเป็นเมนูประจําของหลายคนที่รักสุขภาพครับใช่ค่ะคุณแอนดี้รู้แล้วนะคะลองเปลี่ยนน้องปลาทูมาเป็นแพนเคสีสดอรี่ดูรับรองว่าจะ เปลี่ยนปรับรถแล้วก็มุมหมบอกสําหรับคุณผู้ชมที่จดสุดไม่ทันอ่ทาทำไงเข้าไปสิ Facebook Fan Page นะคะหรือว่าจะติดตาม Follow เราใน Instagram ก็ได้นะคะนี่เลยกินเปลี่ยนชีวิตนี่ค่ะพบกับเชฟอิกและปูเป้อาทิตย์หน้าในช่วงเดิมครับอร่อย,ออยหลุดโรคต่อไปไปเจอกับโค้ชมิกกี้ได้เลยค่ะ มาออกกำลังกายในระยะเวลาสั้นแต่ได้ผลดีสุดๆ,ดๆเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้ไหวกับช่วงฟิตข้ามโรคตอนรับเข้าสู่ช่วงฟิตข้ามโรคนะคะเป็นประจำพบกับโค้ชมิกกี้สวัสดีครับ,สว,ส,รบสวัสดีครับนี่ต้องแนะนำสองคนนี้ให้รู้จักกันสักหน่อยนะคะแอดดี้นี่มิกกี้นะจ๊ะ เมื่อกี้เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะเขาจบด้านนี้ไม่รู้ตรงจริงเหรอใช่ครับเป็นเป็นนักสุนิพิชษครับผมเมื่อกี้คือคุยกับแอนดี้ไปอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตของเขาแล้วแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยก็อยากจะขอคำแนะนาจากมืกี้สักหน่อยได้เลยก็คือด้วยความที่เนี่ยได้ยินมาว่าคุณแอนดี้จะมีเวลาในการออกกำลังกายน้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีวิธีการออกกำลังกายแบบ high intensity interval training ก็คือ การทําอะไรหนักๆในช่วงเวลาสั้นๆสลับกับเบาประโยชน์ของมันเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือประหยัดเวลาประโยชน์ที่2คือตรงนี้ทําให้เราสามารถเก็บกล้ามเนื้อไว้ได้แล้วก็เอาไขมันมาใช้ใช้เวลาแบบ5้าทีสินาทีแค่นี้คุณแอนดี้ก็ฟิตแอนด์เฟิร์มเยียมเลยวันนี้มีกี่ท่าที่จะมาสอนกันคือวันนี้เราจะเน้นเป็นการคาร์ดิโอเราจะมีการวิ่งการปั่นจักรยานแล้วก็การว่ายน้ำช่วงฟิตข้ามโรค มาเริ่มเลยวิ่งนี่เราอยู่บนเช็ดเมลก็คือเรื่วิ่งใช่พี่ทำไปสิบวิใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บพี่ก็โอเคหยุดผ่อนเดินกลัที่กำลังกำลังขึ้นอย่างเงี้ยทำสิบวิพัก30มสิบวิมาเครื่องต่อไปพี่ครับมามาเครื่องต่อไปปันจักรยาน ก็คือจักรยานเนี่ยก็เหมือนกันเราก็เลือกเรชิโอถ้าอย่างอย่างพี่ฟิตอยู่แล้วใช่ไหมพี่ก็สามารถทำได้ลงซ้อมสามสิบวิแล้วก็ผ่อนสามสิบวิเฮ้เออหายไปซะแล้วอะไรคะป่าผมไม่ดื่มน้ำฮะสนุกไหมฮะตาผมมาเลตสก ออกได้เยอะดีเดี๋ยวพอตอนจบรายการจะได้เหนื่อยๆจะได้งจะได้ในหมวกเหนื่อยแล้วง่วงอ๋อจะได้พูดได้ไวเลยคืนนี้ได้หลับสบายนี่กี่วิอ่ะรอดเข้าไปเลยไดแล้วพี่เพิ่งห้าวิเองกี่วินะห้าวิเองแล้วสุดท้ายครับสวิมมิ่งมาถึงด่านสุดท้ายแล้วกับช่วงฟิตท่ามรอกนะคะที่เราจะมาดูหนุ่มๆเนี่ยว่ายน้ำกันว่ายอย่างไรนะให้ได้แรงกำลังสูงสุดโตโตจกและแอนดี้เลยจ้ะแอนดี้โตเขาขึ้นมาหน่อยเร็วนี่นี่ครับ โอ้โหช่วยตัดเป็น slow motion ปีศาจล็อกเนสได้ฟื้ขึ้นชีพแล้วนี่คือลงไปแล้วเราจะได้เหนื่อยยังไงอะคะก็เดี๋ยวเราจะมาคาร์ดิโอด้วยการว่ายน้ำเราจะใช้หลักการเดียวกันก็คือเราจะว่ายเร็วๆหนักๆเลยอาจจะแบบไปกลับสักสองรอบแล้วก็สลับกับ ว่าให้ช้าๆค่อยๆไปสองรอบเหนื่อยไหมล่ะจะได้นะว้าว เห็นแข่งว่ายน้ำเมื่อกี้กันเป็นยังไงบ้างคุณแอนดี้มีความสุขมากขอบคุณมากดอมากครับเป็นประสบการณ์ที่ดีนะเฮ้ยมารายการนี้แล้วเวิร์กมากคุณได้ทั้งเรื่องของความรู้ทิปดีๆในการออกกําลังกายนะอย่างที่ผมวัวกอาวทุกวันเนี่ยผมก็คิดว่ามันดีแล้วไงเจอแบบนี้มันยิ่งทูยคูณขึ้นไปใหญ่เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆต้องรไปถึงขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับที่แบบว่าให้ข้อคิดแล้วก็ให้กําลังใจผม ตกลงโพลิสไม่อันตรายาตรวจไหลย้อนอันตรายกว่านั่นไงน <gasps> ี่ก็เป็นรายการสุขภาพนะคะคที่เราจะนํามาฝากกันทุกเช้าวันเสาร์เลยนะคะ10โมงเช้าทางช่อง True For You นั่นเองถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพลาดไปอยากจะติดตามสาระแล้วก็ทิปการออกกําลังกายหรือว่าสูตรอาหารดีๆเข้าไปติดตามได้ Facebook และ Instagram สกดตามข้างล่างนี้เลยนะคะและที่สําคัญขอขอบคุณสถานที่สวยๆด้วยนะคะค ยูสุขุมวิทกรุงเทพนั่นเองคระคนะคะมาเจอกันได้สุขุมวิทซอย1ิ5นะคะสถานที่สวยบรรยากาศดีดีวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ และในครั้งหน้าเราจะไปพบกับเต้าขชาคู่ดูโอสุขภาพดีกับอาหารสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนชวนสองหนุ่มมาเต้นแบบซอร์กิตเทรนดิ้งให้ฟิตที่บ้านได้ในเวลาอันสัน้นอย่าลืมติดตามรายการกินเปลี่ยนชีวิตทุกวันเสาร์เวลาส0นาฬิกาทางช่อง True for You